สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบแสนยานุภาพทางทหารของไทยและกัมพูชา เรามาเริ่มกันที่งบประมาณกลาโหมนะครับ ของไทยมีงบประมาณอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท ของทางด้านกัมพูชา มีงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ทางด้านกำลังพลของไทยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นาย และมีกำลังพลสำรอง สองแสน นาย ทางด้านกัมพูชามี หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย นาย ทางด้านกำลังพลกึ่งทหารของไทยมี สองหมื่นห้าพัน นาย และของกัมพูชามี หนึ่งหมื่น นาย แสนยานุภาพทางภาคพื้นดินของไทยเรามีรถถัง สามร้อยเก้าสิบสี่ คัน ทางกัมพูชามี สองร้อย คัน ยานยนต์หุ้มเกราะของไทยเรามี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้า คัน ทางด้านกัมพูชามี สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คัน มาดูทางด้านปืนใหญ่ของไทยเรามี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กระบอก ทางด้านกัมพูชามี สี่ร้อยแปดสิบหก กระบอก ต่อไปเรามาดูแสนยานุภาพทางด้านทะเล เรือรบของประเทศไทยมี สองร้อยเก้าสิบสาม ลำ และของกัมพูชามี ยี่สิบ ลำ เรือรบชั้นฟริเกต เป็นเรือประเภทหนึ่งที่มีความคล่องตัวสูง มีขนาดปานกลาง และมีหน้าที่หลักในการควบคุมและป้องกันภัยทางทะเล เรือฟริเกตถูกใช้ในภารกิจหลากหลาย เช่น การปราบเรือดำน้ำ และป้องกันภัยทางอากาศ ควบคุมขบวนเรือ และทางด้านเรือตรวจการไทยมี เจ็ดสิบ ลำ กัมพูชามี สิบสาม ลำ ทางด้านเรือตรวจการของไทยมี เจ็ดสิบ ลำ ของกัมพูชามี สิบสาม ลำ เรือตรวจการคือเรือรบขนาดเล็กถึงกลาง มีความเร็วสูง และมีความคล่องตัว และมีหน้าที่หลักคือการลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยบริเวณชายฝั่งหรือในแม่น้ำ ต่อไปมาดูแสนยานุภาพทางอากาศ แสนยานุภาพทางอากาศคืออำนาจหรือความสามารถทางการทหารในการควบคุมและใช้ประโยชน์จากห้วงอากาศ เพื่อวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์และการรบ เช่น เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินทิ้งระเบิด เฮลิคอปเตอร์ หรือโดรน วัตถุประสงค์เพื่อการโจมตีเป้าหมายทางพื้นดินหรือทะเล ป้องกันน่านฟ้าของตน ลาดตระเวน และสนับสนุนภารกิจของกำลังภาคพื้นดิน ยังรวมไปถึงนักบินที่มีทักษะสูง ระบบเรดาร์ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และโครงสร้างพื้นฐาน ทางด้านเครื่องบินรบของประเทศไทยมี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลำ อาทิเช่น กริปเพน เป็นเครื่องบินสัญชาติสวีเดน เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า มีความอเนกประสงค์ จุดเด่น มีความคล่องตัวสูง ราคาในการปฏิบัติการต่ำ แบบมาให้ใช้งานได้ดีบนรันเวย์สั้นๆ ถือเป็นเครื่องบินหลักของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน อีกรุ่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เอฟ สิบหก Fighting Falcon สัญชาติสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่สี่ ครอบคลุมทุกภารกิจทางอากาศ มีความน่าเชื่อถือสูงและได้รับการอัปเกรด ต่อเนื่องหลายรุ่น พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก มีการผลิตเป็นจำนวนมาก เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ และมีการประจำการหลากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีความพร้อมเรื่องเครื่องบินรบสูง ในขณะที่ประเทศกัมพูชา มีเครื่องบินรบแค่ศูนย์ลำ หรือพูดได้ว่าไม่มีเลย ทางด้านเฮลิคอปเตอร์หรือเฮลิคอปเตอร์จู่โจม ทางประเทศไทยมี สองร้อยห้าสิบแปด ลำบวก เจ็ด ลำ ทางกัมพูชามี ยี่สิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์มีหน้าที่หลักคือขนส่งคนหรือสัมภาระอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ ชุดปฐมพยาบาล เฮลิคอปเตอร์จู่โจม คือเฮลิคอปเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นรถถังบินได้โดยเฉพาะ โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินเช่นรถถัง ยานเกราะ ที่มั่นของศัตรู เฮลิคอปเตอร์จู่โจม จุดเด่นคือ ติดตั้งอาวุธหนักเช่นขีปนาวุธต่อต้านรถถัง เช่นจรวดและปืนกลหนัก มีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของทหารไทยและกัมพูชา วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ